ฮัลโหล ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เพิ่งเลิกงานเธอล่ะ
เหมือนกันเลย
งั้นจะไปกินข้าวเหรอ
ใช่แล้วกำลังไปกินข้าว
คนเดียวเหรอ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไปกินคนเดียว ทางนี้ฝนตกนะ ทางนู้นล่ะ
ทางนี้ฝนก็ตกเหมือนกัน
งั้นเธอได้พกร่มไว้ปะ
ฉันพกไว้อยู่เธอล่ะ
ไม่
งั้นเธอจะทำยังไง
ก็ฉันรู้ว่าเธอพกร่มอยู่แล้ว
ในวันเวลาดีอย่างนี้ ฉันขอเป็นแบบนี้ ที่ฉันมีเธอคิดมันก็โอนี่ในวันอากาศไม่สดใส ฉันเดินไปกับเธอ จะได้หรือเปล่า เพราะมีเพียงแค่เราก็โอนี่ โอนี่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 โอโอโอนี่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 